สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำพิพากษาที่น่าสนใจมากๆอีกฉบับหนึ่งนะคะ เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดศูนย์หนึ่งแปด สองห้าสี่สี่ เอ่อเรื่องนี้เกี่ยวกับว่ามีคนไปแจ้งความเท็จว่าโฉนดที่ดินหาย เราจะมาดูกันค่ะว่ามีประเด็นกฎหมายอะไรสำคัญสำคัญบ้าง แล้วศาลท่านให้เหตุผลยังไง โดยเฉพาะเรื่องที่เราอาจจะเคยได้ยินกันคือกรรมเดียวกับหลายกรรม ในกฎหมายอาญาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ คือกรณีศึกษานี้ดีมากเลยครับ ทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าเอ่อการกระทำความผิดครั้งเดียวเนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่หลายส่วนหลายหน่วยงาน แล้วก็กฎหมายหลายมาตราได้ยังไง
ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากจำเลยคือคุณเพลินใจ เขาไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าโฉนดที่ดินเอ่อสามฉบับหายไป แต่ว่าความจริงคือมันไม่ได้หายค่ะ แต่ว่าเขาเอาไปให้เจ้าหนี้คือคุณทองหล่อ ยึดไว้เป็นประกันเงินกู้ก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ
พอไปแจ้งความเสร็จตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันให้ใช่ไหมคะ จำเลยก็เอาบันทึกประจำวันเนี้ยไปที่กรมที่ดินต่อเลย เพื่อไปแจ้งเจ้าพนักงานที่ดิน ขอออกใบแทนโฉนด ฟังดูเหมือนแบบว่าวางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะ
ใช่ครับ คือเจตนาค่อนข้างชัดเจนเลยว่าต้องการจะได้ใบแทนโฉนดออกมา แม้ว่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวจริงเนี่ยอยู่ที่เจ้าหนี้ การกระทำแบบนี้เอ่อมันก็จะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหลายมาตราเลยครับ ทั้งมาตรา หนึ่งสามเจ็ด คือเรื่องแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
อ๋อค่ะ
มาตรา สองหกเจ็ด คือแจ้งให้เจ้าพนักงานจดข้อความเท็จลงในเอกสารราชการ อันนี้ก็คือตอนไปแจ้งที่กรมที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาตรา สองหกแปด คือใช้เอกสารราชการปลอม ซึ่งก็คือการเอาบันทึกประจำวันที่ได้มาโดยแจ้งความเท็จไปใช้นั่นเอง ที่น่าสนใจคือการกระทำทั้งหมดเนี้ยมันพุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่ถึง สอง หน่วยงานเลย คือตำรวจกับกรมที่ดิน
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ตอนแรกเนี่ยศาลชั้นต้นกับศาลอุทธรณ์ท่านมองว่ายังไงนะคะ เรื่องนี้
คือศาลล่างทั้งสองศาลมองว่าการไปแจ้งความที่โรงพัก กับการไปยื่นเรื่องที่กรมที่ดินเนี่ยเป็นการกระทำคนละครั้งกัน แยกกัน ก็เลยเป็นการกระทำผิดหลายกรรมต่างกันครับ
อ๋อ หลายกรรม
ใช่ครับ ก็เลยลงโทษแยกกัน รวมจำคุกตอนแรก แปด เดือน แต่พอจำเลยรับสารภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก สี่ เดือน
แต่จำเลยก็ยังไม่ยอมยังยื่นฎีกาต่อ
ครับ จำเลยยื่นฎีกาประเด็นหลักที่ขอในฎีกาคือ ขอให้ศาลรอการลงโทษจำคุก
ขอรอลงอาญา
ครับ
ตรงนี้น่าสนใจค่ะ แล้วศาลฎีกาว่ายังไงคะ
ศาลฎีกาไม่เห็นด้วยครับ ไม่ให้รอการลงโทษ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
ศาลฎีกาท่านให้เหตุผลว่า พฤติการของจำเลยเนี่ยถือว่าอุกอาจ แล้วก็เป็นภัยร้ายแรงทั้งต่อทางราชการ คือทำให้ระบบเอกสารราชการเสียหาย แล้วก็ต่อตัวเจ้าหนี้เองด้วย เป็นการกระทำที่ไม่สุจริต คือมุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลักเลย ศาลมองว่าแม้จำเลยจะไม่เคยต้องโทษมาก่อน หรือว่าเอ่อเจ้าหนี้อาจจะไม่ติดใจเอาความแล้วก็ตาม แต่การกระทำแบบนี้มันร้ายแรงจำเป็นต้องลงโทษจำคุก เพื่อให้จำเลยเข็ดหลาบ แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
อืม ก็คือเน้นป้องกันสังคมเป็นหลัก
ประมาณนั้นครับ คือให้น้ำหนักกับการปกป้องสังคม ความน่าเชื่อถือของระบบราชการ แล้วก็ความสุจริตมากกว่าปัจจัยส่วนตัวของจำเลยในคดีลักษณะนี้
แต่เอ๊ะ เหมือนตอนต้นที่เกริ่นไว้ มีประเด็นเรื่องกรรมเดียวที่ศาลฎีกาพูดถึงด้วยใช่ไหมคะ ทั้งที่จำเลยไม่ได้ฎีกาเรื่องนี้
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญมาก คือศาลฎีกาหยิบยกประเด็นเรื่องกรรมเดียว หรือหลายกรรม ขึ้นมาวินิจฉัยเองเลย
ทำไมทำแบบนั้นได้ล่ะคะ
เพราะศาลเห็นว่าประเด็นนี้เป็นปัญหากฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยครับ
อ๋อค่ะ
คือเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่สำคัญมาก ๆ ที่ศาลฎีกามีอำนาจหยิบยกขึ้นมาวินิจฉัย เพื่อให้คำพิพากษามันถูกต้องตามหลักกฎหมายได้เอง แม้จะไม่มีคู่ความฝ่ายไหนฎีกาขึ้นมาก็ตาม
แล้วศาลฎีกามองเรื่องกรรมเดียวยังไงคะ ต่างจากศาลล่างยังไง
ได้ใบแทนโฉนดที่ดินทั้ง สาม ฉบับนั้นออกมา ดังนั้นการกระทำทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยศาลฎีกาถือว่าเป็นกรรมเดียวที่ผิดต่อกฎหมายหลายบทครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมองที่เจตนาเป็นหลักว่าทำทั้งหมดไปเพื่ออะไร
ถูกต้องครับ พอเป็นการกระทำกรรมเดียวที่ผิดกฎหมายหลายบท ตามหลักประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ ก็จะต้องลงโทษบทที่หนักที่สุดเพียงบทเดียว หรือว่ากระทงเดียว
โห การตีความเปลี่ยนไปเลย แล้วผลสุดท้ายเรื่องโทษจำคุกล่ะคะ เป็นยังไง
ผลก็คือ วิธีการลงโทษเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่ลงโทษหลายกระทงรวมกันศาลฎีกาก็เปลี่ยนเป็นให้ลงโทษตามความผิดฐานใช้เอกสารราชการปลอม ตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคแรก ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอันเนี้ยเป็นบทที่มีโทษหนักที่สุดเพียงกระทงเดียว
ค่ะ
ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก หก เดือน แต่จำเลยรับสารภาพก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามกฎหมาย
ก็เหลือจำคุกจริง สาม เดือนสินะคะ จากเดิม สี่ เดือน
ใช่ครับ เหลือจำคุก สาม เดือน
สรุปแล้วนะคะ จากคำพิพากษาฉบับนี้เนี่ย มีประเด็นน่าสนใจที่เราคุยกันไปหลายอย่างเลย อย่างแรกคือการแจ้งความเท็จเกี่ยวกับเอกสารสำคัญ โดยเฉพาะที่เอาไปใช้เป็นหลักประกันเนี่ยศาลมองว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมาก อย่างที่สองคือ เรื่องเจตนา อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยในการพิจารณาว่าเป็นความผิดกรรมเดียวหรือหลายกรรมตามกฎหมายไทย
ครับ
แล้วก็เรื่องที่ศาลฎีกาสามารถหยิบยกปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ขึ้นมาวินิจฉัยเองได้ เพื่อให้เกิดความถูกต้อง
ใช่ครับ
และสุดท้ายคือศาลให้ความสำคัญกับการป้องปรามสังคมมากจริง ๆ ในคดีแบบนี้ถึงแม้จะมีเหตุผลส่วนตัวมาอ้างศาลก็อาจจะไม่ให้รอการลงโทษ
ครับผม มีข้อคิดที่น่าสนใจอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ
คือ ลองคิดตามดูนะครับว่าหลักการเรื่องเจตนาเดียวที่ทำให้การกระทำหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ขั้นตอนเนี่ยถูกมองรวมกันเป็นความผิดกรรมเดียวไปเลย เอ่อมันอาจจะเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์อื่น ๆ ที่มันซับซ้อนที่มีการกระทำหลายขั้นตอน หรืออาจจะเกี่ยวกับหลายหน่วยงานได้ยังไงบ้าง แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างการกระทำที่มันต่อเนื่องกัน ผูกพันกันด้วยเจตนาเดียว กับการกระทำความผิดหลาย ๆ ครั้งที่มันแยกขาดจากกันจริง ๆ ในมุมมองของกฎหมาย ก็นับเป็นเรื่องที่ชวนให้เราขบคิดกันต่อได้นะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง ความคิด เจตนา กับการกระทำในแง่ของความรับผิดทางอาญาครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ